กลับมากันอีกครั้งกับ Roblox นะครับ <coughs> หลังจากที่ผมได้ไปเล่น Stick War ฆ่าบอสตาย แล้วก็สอนหาของฟรีไปนะครับ โล่สีฟ้าสุดเท่แล้ววันนี้ผมจะมาสอนหานาฬิกาบ้างใน Omnitrix นั่นแหละใน map อ๋อ Ben 10 obby Ben 10 obby เดี๋ยวมาเริ่มนาฬิกาแรกเลยนะครับ นาฬิกาแรก จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมจุดเริ่มต้น ให้ทุกคนเดินตรงไป แล้วแปลงเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดของทุกคน ทุกคนจะเป็นความก็ได้นะแต่ผมเป็น บอกเลยโดดทีเดียวขึ้นได้แน่นอน นี่คือตัวที่เราต้องใช้ในการผ่านนาฬิกาแรกนะครับ โอเค กดสแกนตรงนี้เลยครับไม่ได้ตัวเหมือนผมก็ไป ปึ๊บ ปึ๊บ อัดจึ๊บ มาครับ แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับมันจะกดเกิดตรงนี้ มาครับ วิ่งตามผมมาเลยครับ ไปที่ร้านของเล่น ตรงนี้ไม่ต้องแปะแล้วครับ ของใครเป็นสีดำยังไม่มีนาฬิกานี้แต่ผมจะสอนในวันนี้แหละเอ้ยไม่ดิจะสอนในคลิปหน้า จะเห็นตรงนี้ไหมครับ เข้าไปนะครับเข้าไป โอเคก็รับนาฬิกา reset เลยครับ It's coming โอเคแล้วมันก็จะเกิดตรงนี้ แล้วก็มาข้างๆบูแม็กมันจะมีอันสีเขียวอยู่ นี่ครับ ให้เลื่อนหานาฬิกาอันตรงหน้าผมนะครับ แล้วกดใช้เลย แล้วผมลืมบอกไปฟอร์อาร์มันตัวสีแขนนะครับตัวสีแขน นาฬิกาต่อไปก็เป็นนาฬิกานี้ ให้ทุกคนมาตรง หลังนี้ ตรงนี้นะครับจุดเกิดอยู่ตรงนั้นนะครับ แล้วให้มาหลังรถแล้วก็เดินตามมาเลย ขึ้นภูเขาหิมะนะครับ ไม่ต้องไปตรงผีนะต้องไปตรงผี ขึ้นภูเขาหิมะ ให้ทุกคนแปลงร่างเป็นฟอร์อาร์มของผม เอาบักเอาบัก โอเค แปลงร่างเป็นอันนี้ดีกว่า โอเคครับ ไม่แปลงร่างเป็น for arm นะครับ เป็นตัวสีแขน แปลงร่างเป็นตัวนี้ นี่ครับ แล้วก็ แปลเป็นตัวปีน คือตัว จะไปดิ หมาตาบอดครับหมาตาบอด ตัวปีนของผมจะอย่างเงี้ย นี่ไงนี่ไง ทำตามผมเลยนะครับ โอเค ผมแบตหมดตรงนี้ครับผมแบตหมดตรงนี้ ได้แบบ ตัวเดิมของคุณผู้ชมนะครับ ไอตัว นั้นไหน ตก นะ เดี๋ยวขอเล่นก่อนนะครับ เป็นหนึ่งเดี๋ยวตัด โอเคครับผมขึ้นมาตรงนี้ละ กระโดดไปครับ ถ้าอย่าเพิ่งใช้ตัวไฟตรงนั้นนะครับ อย่าเพิ่งจบนะครับ มาตามผมก่อน มาตรงนี้และแปลงเป็นแมลงของคุณผู้ชมนะครับ ผมไม่มี แปลงเป็นไอ้ นี่ แล้วก็ให้ไปเลยครับ ขี่อ้อมเลยครับ แล้วก็มาหลังจุดเกิดนะครับ จุดที่รับนะครับ จริงๆนาฬิกาผมมันก็ไปได้นะ ถ้าแน่ใจว่าตรงแล้วก็ไปเลย โอเคครับ ถึงตัวนี้คุณผู้ชมจะได้ achievement แล้ว ก็คือนาฬิกาเบนตอนป่วยละมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ โอเค แล้วก็มาที่จุดเกิด มี4นาฬิกาที่ผมจะสอนหาในวันนี้นะครับ ครับจะได้นาฬิกาตรงหน้าผมมาแล้วครับ ไปครับ แล้วต่อไปผมอันนี้ผมสอนไม่ได้จริงๆนี่ผมสอนไม่ได้ ผมจะขึ้นรูปแมป obby นะเดี๋ยวขอไปแคปไว้ก่อน อ้าวผมลืมบอกไปนี่คือแมปที่ต้องเล่นนะ นี่คือ obby ที่ต้องเล่น3 obby นะครับ ไปเลย
ยังบ่ฉีดไว้แล้วมึงฉีดยาอ้อมข้างอ้อมแมวบ่
โอเคครับ ตอนนี้ผมขึ้นรูปให้คุณผู้ชมดูแล้วนะครับ คือไอซีแมปนะครับ แต่ที่เห็นเป็น5รูปนะครับ ที่ผมถ่ายมาไอ UFO นั่นคือทางเข้าไป ของรูปที่2นะครับ โอเคนะครับ UFO อยู่โลกหนึ่ง โอเคครับเราจะมาต่อ แล้วก็ใกล้จบคลิปแล้วด้วยนะครับ ไปที่ UFO นะครับ ไปที่ UFO มาเลย ตามผมมาเลย
ไปรับปากเราบอกว่าเสีย
ไปข้างหน้าแล้วครับหน้า
ยังอยู่เทิงเป็นหยัง
แล้วก็ไปดาวสีเขียว
ทราบว่านาติดกันนะ
โอ้ย สีเขียวๆนั่นนะครับ
โทรศัพท์แม่ได้เย็น
บอก
แม่พ่อโทรมาตั้ง เดี๋ยว รับเงินมาแล้ว
เอาล่ะครับมาต่อยมันที่ดาวเขียวๆนะครับ แล้วก็นี่ไหมครับนี่ไหม นี่นาฬิกาที่ผมใส่อยู่ กดเข้าไปเลย แล้วก็ อันนี้คุณผู้ชมต้องไปเก็บ achievement เองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนในอาทิตย์หน้า มี2อาทิตย์ที่ ผมจะลงทั้ง2คลิปเลย มีโลก1กับโลก2ครับ
ตอนที่นอนแล้วก็ได้ โอ้ยกินข้าวอีกแล้วข้าว
โอเคเดี๋ยวต้องเล่นรับบี้ตรงนี้ก่อน
กินข้าวกับหยังนะ
ตัวไปเลยครับอันนี้ผมได้แล้วนี่ผมก็ได้แล้ว กดก็ได้แล้วอันนี้ก็ได้แล้ว อันนี้ตัวไหน ไม่รู้ อันนี้ผมคือได้เองอุลตร้าแมนมีเลเซอร์ โอเค ก็กลับไปแล้วครับ แล้วคุณผู้ชมผมจะบอกนะว่ามีวิธีนึง
นี่ไฟเข้าเหรอ
คือ วิธีที่ผมบอกขึ้นรูปอ่ะ
จ้า น้ำจะนั่งลูก
มันจะไปโลกสองได้นะครับมันจะไปโลกสองได้ซึ่ง
เขา 2 อาทิตย์
เดี๋ยวไปนึงผมจะสอนอยู่ อันตรงเดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่าตรงนี้ต้องใช้ตัวที่ มีอันนั้นนะครับ มีไฟฟ้าสีเหลือง
ไม่มีหมอไฟเหรอ
มันคือตัวนี้ แต่ เอ้า ใช่ แล้วก็มันจะแปลงร่างเป็นตัวนี้นะครับ
นี่บอกไฟมาบอก
แล้วก็ มีอีกวิธีหนึ่ง ที่ง่ายกว่านั้นถ้าเอานาฬิกานั้นแล้ว ก็
กลับไปยัง
มาที่โลกสองนะครับ
ไม่ยายมองมันเป็นตะเลียนอยู่เหรอ
โอเคเดี๋ยวผมบอกเข้าใหม่ก่อนไปหนึ่ง
ลาบกับต้ม
วิธีคือเราเกิดโลกหนึ่ง
โอ้ ตกใจมารอบนี้หน้าใหญ่กว่าเดิม
เราไปนี่ เราไปที่ร้านของเล่นตรงนี้เลยครับแล้วเราก็ไปโลกสอง เดี๋ยวมาต่อดูนะ โอเคมา เราข้ามไปโลกสอง ไม่ต้องเอาตัวกระโดดสูงก็ได้ตรงนี้
เขาอ่านคลิปอยู่เขาก็หันเว่าเสียงดัง
ใช่อย่างที่แม่ผมพูด นี่ครับมันจะไอตัวนี้ แนะนำนะครับให้คุณผู้ชมทำตอนที่แบตเต็มนะครับ
เป็นยังไงเขากินอะไรง่ายจะจ้อยคนขาด
แบตตรงนี้เต็มนะครับ แบตข้างๆเนี่ย
แต่จ้อยซื้อบอกว่าได้ง่าย
ไปที่ UFO
อาทิตย์ละวัน อาทิตย์ละ วันบอกเลย
คือผมจะบอกนะว่าอันนั้นผมไม่ได้ไปปลดล็อกตัวนะ ผมปลดล็อก achievement นะครับ achievement ของตัวนั้น
สลับให้ลูกไปบอก
คือผมปลดล็อกทุกตัวในแบบนี้ ถ้าผมได้นาฬิกาที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะ คือผมปลดล็อกทุกตัวในแบบนี้ละ
ไปตลอดเนี่ย
ก็เข้าไปครับ ยังสิยังไม่เข้าไปนะครับ ยังไม่เข้าไป
เออ
แค่ไฟฟ้า มาตกข้างหลังนี่เหมือนเดิมเข้าไป
ฝนตกที่บ่ละมอกเนี่ย
และเอา achievement ตรงนี้ ออกมา ก็มาตรงนี้ มันก็จะผ่านอันแรกได้ แล้วก็คุณผู้ชมก็ไปหาเก็บนะครับ แต่ผมจะมาสอนอยู่นะ
ไปซอยผมน้ำหมกกล้วยมา50 บาทมันหันมันบางเท่าไหร่
โอเคมันก็เหมือนกันแหละ
เออมันมีเท่านี้แหละผมนะมีเท่านี้แหละมันเนี่ย ไม่ได้สาเทียมเลยพ่อรู้
โอเคผมโหลด
เออมันยาวเท่านี้แหละเนี่ย
แล้วเป็น อีกตัว
มันร้อน
ไดโนเสาร์
มันนั่น เหงื่อออกแล้วมันนี่
โอเค
มันได้หัดไว้แบบเนี้ย นี่หัดแล้วมันได้เก็บหนังขึ้นมา
พวกนี้จะเป็นลูกสองนะครับ
มันนี่มันเป็นซอยออก
แต่ก็จะมีลูกหนึ่งคนอยู่ด้วย
มันก็หอนนี่แหละมันเนี่ย ผมบางแล้วจริงๆมันกินอยู่
ดาวสุดท้าย อันสุดท้าย อุลตร้าแมนยิงเลเซอร์ กดเก็บมาเลยครับ ไม่ต้องกดก็ได้ อันนี้ แล้วก็ออกมา มันก็จะได้นาฬิกาเหมือนผมแล้ว แต่แนะนำนะครับ ให้ทำวิธีที่สองนะครับ แนะนำให้ทำวิธีที่สอง ผมกำกับเลยนะว่าให้ทำวิธีที่สองเท่านั้น
ไปโรงเรียนไม่อยู่
โอเค แล้วที่ไอ้รูปที่ผมขึ้น
จะม่วงโรงเรียน
มันก็เป็นนาฬิกาอันนี้เลยนะ ที่ไปผ่านโลกสองได้
น้ำทาแป้งขาวชมพูทาโลชั่นหมดแล้ว
คือ นี่ ตรงหน้าผม
ทาโลชั่น
โอเคครับ แล้วนี่ มานาฬิกานี้นะครับ
เอามือเจ้าไปอันตัดเหล็กซอยเขาหรือว่าอยู่เฮ็ดงานของเก่า
ไอ้ที่ผมเก็บ achievement มา อันนี้ตรงหน้าผมนะครับ นี่มันคือว่ากำลังใช้อยู่ตอนนี้
อ๋อ ไปซอยที่นึกว่าง่ายไปทักกวนที่เหรอ
เดี๋ยวผมออกไปดูก่อนนะว่านาฬิกาไหนใช้ Robux บ้าง
เอาไปนอนโลดซะนะ นอนโลด ก็คอยยามนั่งหาลูกน้อง
นี่ครับ
คนตื่น
มาตรงนี้
คนตื่นจากทุ่มมาเมื่อนั้นน่ะ
ต้องมาเติม Robux ด้วยเหรอ อ๋อ skip
พองีบหลับไปแล้ววันนี้เจมมันดันว่าพ่อจ๋าโทรมาว่านะ จะวางสายไปละ
นี่
เบิ่งไปเบิ่งมาเขาที่นอนแล้วเอาหัวถึงหมอนแล้วงีบแล้วเด้
บ้านที่เติม ผมจะไม่ได้เลย ยังไม่ได้หมดอันนี้เลยแหละ
เออ อืม เออนี่ตื่นขึ้นมา
โอเคครับขอจบคลิป
ตื่นขึ้นมาจากทุ่มเลย
ไว้